เฮ้ยป๊าเป็นไรเนี่ย จามใหญ่เลยอุ้ยสงสัยภูมิแพ้จะกำเริบอีกแล้วนะเนี่ย
ก็นางอัญญาน่ะสิ ตัวการเลยไปอ้อนป้าทั้งคืน
จริง เมื่อคืนเนี่ยประจบป้าเราทั้งคืนเลย
ออกไปสภาพตามๆป่วยๆแบบเนี้ย ช่วงนี้นะรับรองคนได้มองแน่เลย ทุกคนเร็วๆมานี่เลยมาประชุมกันเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
Hey guys นี่พวกเราทำอะไรกันดีอ่ะ
คืนปล่อยไว้แบบเนี้ยป้าต้องแย่แน่ๆเลย ดูสิพ่อนางตัวเดียวเลยที่ทำให้ป้าเป็นแบบเนี้ย
ใช่ใช่เพราะว่านางอัน อันอะไรเหรอ หมายถึงอันยาหรือเปล่าจ๊ะเปล่านะวินวินหมายถึงอันยองช่วงนี้เข้าฝึกพูดภาษาเกาหลีน่ะ อ๋อ ก็แล้วไป อย่าให้รู้แล้วกันว่าแอบไปนินทากันลับหลังอ่ะ ฉันไม่ชอบนะบอกเลย อ้าวทำไมไม่บอกเข้าไปล่ะวิน ว่าที่ป้าเป็นภูมิแพ้กำเริบแบบเนี้ยก็เพราะว่าเธอนางอัญญาเมื่อคืนน่ะคิดว่าพวกเราไม่เห็นหรือไงว่าเธอน่ะ นอนขลุกตัวอยู่กับป้าทั้งคืน พอตื่นขึ้นมาป้าก็เป็นแบบเนี้ยเพราะเธอคนเดียวเลย โอ้ยฉันคิดไม่เคยผิดเลย ว่าพวกเธอน่ะเป็นหมาโง่จริง ๆ พวกเธออย่าบอกนะว่าพวกเธอไม่รู้จัก Dyson Pure Cool
ใครฟังนางทันบ้าง นางพูดว่าอะไรนะ อะไรคูคูนะ
เออวินวินไง วินวินเป็นหนุ่ม cool cool โอ้ยเจ้าเทิมฟังนะคะ เพลงมาค่ะ Dyson Pure Cool รุ่น DP04 เป็นเครื่องกรองอากาศที่นอกจากจะกรองฝุ่นควันสารต่างๆ และยังปล่อยอากาศที่บริสุทธิ์ให้ฟ้า และพวกเธอแล้วก็ฉันด้วย สามารถปรับให้ตัวเครื่องหมุนได้ถึง 350 องศา และเทคโนโลยี Air Multiplier ที่มีเฉพาะเครื่องกรองของ Dyson ก็ช่วยหมุนเวียนกระแสลมไปทั่วห้องได้เลย เพราะว่าสัตว์เลี้ยงอย่างพวกเรา
ตบปากค่ะเธอว่าใครเป็นสัตว์เลี้ยงยะ <laughs> ขอโทษค่ะ เจ้านายอย่างพวกเราน่ะ สามารถปล่อยสารที่จะก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้ เช่นสะเก็ดผิวหนัง ซึ่งนั่นแหละคือปัญหาหลักๆ ที่จะทำให้เกิดภูมิแพ้ แถมกลิ่นนี่อย่าบอกใครเลย อยู่กันเยอะขนาดเนี้ย เจ้า Dyson Pure Cool
จะช่วยดักจับทั้งสิ่งสกปรก ขน ผิวหนัง มลพิษ และยังช่วยกำจัดกลิ่นปัสสาวะสัตว์เลี้ยงได้ด้วย เพราะฉะนั้นรับไปค่ะ Dyson Pure Cool
โอ้โห อันย่าเธอนี่เก่งจริงๆเลย
หยุดจ้ะเธอไม่ใช่สเปคฉัน
Six hours later.
เหนื่อยจริง ๆ เลย เฮ้ย ใครเอาเครื่องกรองอากาศไดสันมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยกำลังอยากได้อยู่พอดีเลย รู้สึกอากาศในบ้านสดชื่นขึ้นมาเลย เครื่องสวยสะดุดตาขนาดนี้จัดเข้ามุมหน่อยดีกว่า สวยแน่ๆเลย อืม ว่าแต่เจ้า Dyson Pure Cool ตัวนี้มันใช้งานยังไงเนี่ย มีใครรู้บ้างไหม ช่วยบอกป้าหน่อยจ้า
มาค่ะป๊าในฐานะพื้นที่เก่าโมโมจะมาสาธยายให้ฟังค่ะ เอาละค่ะ Air Multiplier Technology นะคะ คิดค้นและมีเฉพาะไดสันเท่านั้นเลยทำให้อากาศที่ผ่านการกรองแล้วกระจายไปทั่วห้องแบบนุ่มนวลทำให้อากาศบริสุทธิ์สามารถกระจายไปทั่วห้องได้เลยค่ะ คุณป้าค่ะ ต่อมานะคะทำงานอัตโนมัติอย่างต่อเนื่องด้วยเซ็นเซอร์ที่มากับตัวเครื่องคอยตรวจและดักจับสิ่งที่ไม่ดีกับสุขภาพของเรา เพราะว่า Dyson Pure Cool เนี่ยมีตัวกรอง HEPA อยู่ด้านใน ช่วยดักจับและก็กำจัดพวกฝุ่นละออง เกสรหรือว่าสะเก็ดผิวหนังจากพวกเราที่มีอนุภาคเล็กๆ ถึง 0.1 ไมครอน ไว้ในตัวเครื่องได้เลย oh my god ดีงามมากเลยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ สามารถควบคุมตัวเครื่อง และก็ตรวจสอบคุณภาพอากาศทั้งภายในบ้านและนอกบ้านผ่านแอปพลิเคชัน Dyson Link บนมือถือได้ทุกเมื่อเลยค่ะ เป็นไงล่ะคะดีขนาดนี้ ที่ฉันนิ่งนะไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้หรอกนะ ฉันรู้เยอะกว่าเธออีกอย่างนั้นอันยาเชอะ
เฮ้ย เด็กๆ น่ารักจังเลย ว่าแต่ใครเป็นคนเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
เขาเอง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 น้อยฝีมือฉันทั้งนั้นฝากไว้การเถอะเจ้าพวกหมา
เขาเองเขาเอง เขาเองเขาเอง